ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับมาทดลองแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มือสอง สองร้อย สิบหกวัตต์นะครับ เป็นแผงโพลี นะครับ ต่อผ่านเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็สายไฟ ปกตินะครับ ต่อเข้าไปที่ ปั๊มไดโว ขนาดสามร้อยวัตต์หน้าสองนะครับ ลดท่อจากหน้าสองเป็นท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ก็ดูความชันนะครับ ดูความชันนะครับ ชันมากนะครับแล้วก็ระยะทางไกลพอสมควรนะครับ ก็ดูปริมาณน้ำ ไหลจากปลายท่อนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กับแผงมือสองนะครับราคา จับต้องได้นะครับไม่แพงนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะครับการปลูกผัก นะครับ แล้วก็ใช้ในครัวเรือนนะครับที่ บ้านท่านใดที่ติดกับลำห้วย ลำคลองนะครับ สามารถที่จะดึงน้ำมาใช้นะครับ ในการทำการเกษตรนะครับ ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ